สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ แล้ววันนี้ทุกคนอยู่กันในซีรีส์ Midjourney หนึ่งศูนย์หนึ่ง Open Class ครับ ในซีรีส์นี้เราจะมาพูดถึงการใช้งาน Midjourney กันแบบง่ายๆนะครับ หลังจากจบคลิปนี้เพื่อนๆจะสามารถใช้งาน Midjourney ในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ เรามาเริ่มที่วิธีการเข้าใช้งานกันก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าใช้งาน Midjourney ได้ง่ายๆ โดยพิมพ์ midjourney dot com นะครับ M I D J O U R N E Y dot com นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าใช้งานมาก่อนก็กดที่ Sign up ครับ แล้วเราก็มี สอง ทางเลือกก็คือจะล็อกอินด้วย Google ก็ได้ หรือล็อกอินด้วย Discord ก็ได้ ส่วนใครที่เคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็กดล็อกอินแล้วก็อย่างผมสมัครไว้แล้วก็จะขอใช้งานด้วยบัญชี Google นะครับ จากนั้นถ้าเครื่องนั้นหรือเบราว์เซอร์นั้นมีการล็อกอินบัญชี Google ไว้อยู่แล้ว ก็สามารถเลือกบัญชีที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่เมนู Explore ก็จะโชว์ผลงานต่างๆของ User ท่านอื่นๆนะครับ ที่เขาใช้งานไว้อยู่ คราวนี้ถ้าเราต้องการดูสิ่งที่เราเคยสร้างไปแล้วก็อยู่ที่เมนู Create ครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนู Edit ถ้าเรา Subscription ไปแล้วเนี่ย เราสามารถอัปโหลดรูปภาพต่างๆ เข้ามาให้ เอ ไอ ปรับแก้ในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ Personalize ครับ ซึ่ง Midjourney เนี่ยเพิ่งมีอัปเดตเวอร์ชันที่ เจ็ด เมื่อไม่นานมานี้นะครับ วันนี้คือวันที่ ห้า พฤษภานะ ฟังก์ชัน Personalize ก็คือการที่ Midjourney เขาจะเรียนรู้สไตล์หรือ taste ที่เราชอบนะครับ โดยการที่เราเข้าไปกดเลือกรูปภาพที่เปรียบเทียบกันเนี่ยจำนวน สองร้อย รูปภาพ แล้วก็สามารถสร้างเป็นโปรไฟล์หลาย ๆ ตัวได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าใครต้องการจัดทำเป็นโปรไฟล์การ์ตูนก็ หนึ่ง โปรไฟล์ โปรไฟล์ภาพเสมือนจริงภาพ Portrait หนึ่ง โปรไฟล์ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมา Organize ตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่เราเคย gen มาแล้วทั้งหมดนะครับ เราสามารถเข้ามาจัดเรียงแล้วก็ดูต่างๆได้ ส่วนต่อมาคือเมนูแชทครับ ก็จะมีเมนูย่อยๆ คือ General Chaos Prompt Craft Daily Theme Newbie ตรงนี้เราสามารถมาดูเป็นไอเดียได้นะครับ ก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดู แล้วก็จะมี prompt ด้านขวามือนี้ ให้เราเข้าไปศึกษากันต่อได้นะครับ หรือเราจะเข้าไปแชทคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ใน community ตรงส่วนนี้ก็ได้นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ Subscription Package ต่างๆ กันนะครับ โดยเราเลือกที่เมนูด้านซ้ายล่างแบบนี้ครับ ที่จะมีคำว่า My Account แล้วก็มีจุด สาม จุด แล้วเราก็เลือกที่ Manage Subscription ครับ จากตัวอย่างในผม Subscription ไปแล้วนะครับ คือตัวที่เป็น Basic Plan คือ สิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆ ให้ฟังสักนิดนึงนะครับ ตัว สิบ เหรียญเนี่ยก็คือจะ generate ได้ประมาณ สองร้อย รูปภาพต่อเดือนนะครับ สามารถใช้ในงาน Commercial ได้ แล้วก็สามารถ gen ได้พร้อมกัน สาม Concurrent Job นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน Editor ก็คือการอัปโหลดรูปภาพไปแก้ไขบน Midjourney ก็ได้ ต่อมาในแพ็กเกจ สามสิบ เหรียญเนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับ แต่จะมีชั่วโมงการทำงานที่สูงขึ้นคือจาก สาม ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเป็น สิบห้า ชั่วโมงนะ แล้วก็สามารถใช้ Unlimited Relax Generation อันนี้จะไม่คิดชั่วโมง แต่ว่าใช้เวลาการ gen ต่อภาพประมาณ หนึ่ง นาทีหรือ ห้าสิบ วิประมาณนี้นะครับ ต่อมาตัว Pro Plan กับ Mega Plan เนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับ คือเพิ่มชั่วโมงเป็นที่ สามสิบ ชั่วโมง และ หกสิบ ชั่วโมง แล้วก็ใช้ Concurrent Job เนี่ยใช้ได้มากถึง สิบสอง Concurrent Job นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกให้ตรงกับปริมาณที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับอ๋ออีกเรื่องนึงครับคือ Stealth Image ตัว Pro กับตัว Mega เนี่ยจะมี Stealth Image Generation ตัวนี้จะเป็นการ gen ภาพแล้วไม่ต้องการเปิดเผยให้คนอื่นรู้ สอง plan นี้นะครับที่จะมีฟังก์ชันนี้เท่านั้นคือ Pro กับ Mega Plan ซึ่งสมัยแรกๆเนี่ยแค่ Basic Plan ก็จะได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องขยับมาถึง Pro เลยครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาสร้างภาพแรกกันดีกว่าครับ วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นง่ายๆที่ช่อง Prompt ด้านบนตรงนี้ครับ โดยจะมีเขียนว่า what will you imagine ประมาณว่าคุณจินตนาการอะไรอยู่ ผมอาจจะพิมพ์ว่า orange cat in the garden นะครับ สมมติผมพิมพ์ prompt สั้นๆแบบนี้ก็กด enter ได้เลย ณ ตอนนี้ในเวอร์ชันเจ็ดเนี่ย Midjourney ยังไม่รองรับ prompt ภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็กด enter ได้เลยครับ ก็จะขึ้นว่า submitted เมื่อสักครู่ แล้วพอเราไปดูด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่าเมนู create เนี่ยขึ้นมาเป็นศูนย์ทับหนึ่ง เมื่อเรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพของเราถูก gen ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นน้องแมวในสไตล์ภาพวาดสีน้ำมันประมาณนี้นะครับ สี่ รูป ทุกครั้งที่เรา gen หนึ่งครั้งเราจะได้ สี่ ภาพออกมาแบบนี้เสมอนะ คราวนี้ทางด้านขวามือของช่องที่เราใส่ prompt จะมีเมนูที่เขียนว่า setting อยู่ตรงนี้นะครับ เรากด setting แล้วเราก็มาเลื่อนดู option กันสักนิดนึงครับว่าทำอะไรได้บ้าง เมนูแรกก็คือ image size เราสามารถเลือกขนาดของภาพที่ต้องการ หรือสัดส่วนของภาพที่ต้องการได้ครับ เช่นถ้า portrait ก็จะเป็น สามต่อสี่ square ก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง landscape ก็จะเป็น สี่ต่อสาม แต่สังเกตครับว่าด้านล่างจะมี slide bar ตรงนี้อยู่ เราสามารถใช้ slide bar ตัวนี้ในการเลื่อนนะครับว่าเป็นสัดส่วนที่เราต้องการคือสัดส่วนไหนนะครับ เช่นตอนนี้ถ้าลง ไอ จี อาจจะเป็น ห้าต่อหก นะครับ ถ้าแต่ก่อนจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หรือต้องการเป็น landscape ภาพแนวนอนเป็น สี่ต่อสาม สามต่อสอง ภาพปก YouTube อาจจะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือภาพแนวพาโนราม{pʰaː˧noː˧ɾaː˧m}าก็จะเป็น สองต่อหนึ่ง หรือถ้าเราต้องการให้มันพาโนรามามากกว่านั้น เราก็สามารถเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้แล้วก็พิมพ์สัดส่วนได้เลยนะครับ เป็น สามต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่ง แบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค งั้นผมขอคงไว้ที่ Landscape สิบหกต่อเก้า ก่อนนะ จากนั้นมาสู่เมนูที่ สอง ครับ จะมี สาม ฟังก์ชันย่อยๆ คือ Stylization Weirdness และ Variety ตัวแรกเป็นเรื่องของสไตล์ครับ ค่าเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ถ้าเราเลื่อนไปทางขวาจะสูงสุดที่ หนึ่งพัน ค่าตรงนี้จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นรายละเอียดของภาพครับ ถ้าเราเลื่อนไปทางขวามากขึ้นเท่าไหร่ รายละเอียดของภาพก็จะมีความละเอียด แล้วก็มีลูกเล่นในภาพมากขึ้นเท่านั้น ต่อมาคือ Weirdness นะครับ Weirdness เนี่ยก็คือค่า default จะอยู่ที่ ศูนย์ แต่ถ้าเราเลื่อนไปสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน ยิ่งเราปรับมากเท่าไหร่ ภาพก็จะยิ่งมีความแตกต่างไม่ซ้ำใครมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วน Variety จะเป็นความหลากหลายของภาพครับ ค่าสูงจะให้ผลลัพธ์และองค์ประกอบภาพดูไม่ธรรมดาและคาดไม่ถึง ส่วนค่าต่ำจะให้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ แล้วก็มีความเสถียรมากกว่า อันนี้เพื่อนๆก็ปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาด้านขวาก็คือเรื่องของโมเดลจะมี Standard กับ Raw Standard เนี่ยก็คือถ้าเราพิมพ์ prompt สั้นๆ แบบเมื่อสักครู่นะครับ ว่า Orange Cat in the Garden ตรงเนี้ยตัว Midjourney ก็จะช่วยปรับแต่ง prompt ให้ดูมีลูกเล่น มีรายละเอียดต่างๆ มากขึ้น เดี๋ยวผมจะลอง gen อีกครั้งให้เป็นโหมด raw ให้ดูนะครับ ส่วนเวอร์ชันเนี่ย ก็จะมีตอนนี้เวอร์สูงสุดที่เวอร์ชันเจ็ด แต่ถ้าเราจะใช้เวอร์ชันเจ็ด นะครับ จะต้องไปตั้งค่า Personalize ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้มาก่อน ส่วน Speed จะมี สอง ตัวครับสำหรับคนที่ Subscription แล้วก็คือจะมี Fast กับ Slow แต่ถ้าเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ หมายถึง Subscription Package ที่สูงกว่านี้ครับ จะมี Relax ขึ้นมาด้วย Fast เนี่ยจะใช้เวลา gen ประมาณ ยี่สิบ วิถึง สามสิบ วิแล้วแต่นะครับ แต่ถ้า Relax เนี่ยจะใช้ หนึ่ง นาที แต่ถ้า Turbo จะประมาณ สิบ วิ สิบห้า วิไม่เกินนี้นะครับ แต่ Turbo เนี่ยจะกินเครดิตมากขึ้น สอง เท่า ผมเลยขอทิ้งไว้ที่ Fast ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าถ้าผมปรับเป็น raw แล้วผมพิมพ์ prompt เหมือนเดิมจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ prompt เดิมครับ Orange Cat in the Garden แล้วก็กด Enter อ่า เสร็จแล้วครับ ก็จะสังเกตว่าภาพก็จะดูเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ก็พิมพ์ไปแค่ไหนก็จะได้มาแค่นั้น ไม่มีการตกแต่งหรือมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือพื้นฐานในการปรับแก้ภาพต่างๆ กันดูนะครับ จากตัวอย่างผมขอเลือกภาพน้องแมวตัวด้านขวานี้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย รายละเอียดด้านขวาก็จะโชว์ว่าเราใช้ prompt อะไร สัดส่วนภาพเป็น สิบหกต่อเก้า สไตล์เป็น RAW ใช้ Midjourney เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ถ้าใครต้องการดาวน์โหลดภาพก็คลิกตัวเครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นผมก็เซฟไว้นะครับ ถ้าเราเปิดภาพขึ้นมาดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สังเกตว่าขนาดภาพจะอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบหกคูณแปดร้อยสิบหก พิกเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเราทำอะไรกับภาพนี้แล้ว ภาพที่ได้จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ vary เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ vary จะมี สอง ค่าครับ vary subtle กับ vary strong vary subtle เนี่ยก็คือให้ gen ใหม่อีก หนึ่ง ชุดนะครับ โดยอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงของเดิม เดี๋ยวผมขอกดให้ดูนะครับ อันนี้คือภาพตั้งต้นนะครับ พอ gen ใหม่เป็น subtle เราจะได้ภาพแบบนี้ครับ สังเกตว่าโครงสร้างภาพหลักๆเนี่ยจะเหมือนเดิม แต่ความเปลี่ยนแปลงของรายละเอียดในภาพเนี่ยจะต่างไปอยู่ ต่อไปผมจะเลือก vary ที่เป็นแบบ strong ดูนะครับ ทาง Midjourney ก็จะ gen ใหม่ขึ้นมาอีก สี่ ภาพเหมือนกันครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีน้องแมวออกมา สี่ ภาพนะครับ สังเกตว่า posture หรือท่าทางของน้องแมวในแต่ละภาพเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะมีชูสองขาหน้า อันนี้ข้างเดียวข้างเดียว อันนี้ไม่เห็นขาเลย ก็ตัวนี้จะเป็น vary แบบ strong นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ภาพหลักของเรากันก่อน ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกหลายฟังก์ชันที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ ต่อไปคือเรื่องของการ upscale นะครับ ถ้าผมกด upscale เนี่ยก็จะมี สอง ฟังก์ชันคือ subtle กับ creative upscale คือการเพิ่มความละเอียดของภาพ เผื่อบางคนต้องการนำภาพไปใช้ และต้องการภาพที่มีขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ ถ้ากด subtle ภาพที่ขยายออกมาเนี่ยก็จะคงรายละเอียดและโครงสร้างภาพไว้เหมือนเดิมมากที่สุด เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ แต่คราวนี้ภาพที่สร้างออกมาเนี่ยจะเป็นภาพเดียวจะไม่ใช่ สี่ ภาพแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกด Creative ไปด้วยนะ ถ้าเราไปที่เมนู Create ก็จะเห็นว่ามี สอง task ที่รันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อย่างที่บอกครับก็คือเขาจะ gen แบบภาพเดียวแล้วนะครับ ไม่ใช่ gen เป็นชุด เดี๋ยวเรารอดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่คือภาพแรกที่เป็นต้นฉบับนะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก พิกเซลคูณแปดร้อยสิบหก นะ แต่อันนี้จะเป็นภาพที่ gen แบบ Subtle นะครับ สังเกตว่าความละเอียดของภาพก็จะสูงกว่า อีกภาพหนึ่งจะเป็น Create แบบ Creative สังเกตว่าภาพน้องแมวจะมีความต่างไปในช่วงตรงตานี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะ อันนี้ตัวอย่างกับภาพที่ Create Upscale ขึ้นมา อันนี้คือภาพแบบ Upscale แบบ Creative ครับ ก็จะมีความต่างอยู่ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกตามความต้องการใช้งานได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูเมนูต่อมาครับ คือ More จะมี สอง ตัวนะครับ คือ Rerun กับ Edit Rerun พอเรากดแล้วนะครับ ซึ่งผมกดไปแล้วนะสำหรับ Rerun นะครับ เมื่อเรากดไปแล้ว Midjourney จะ gen ภาพด้วย prompt เมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ prompt ที่เขียนว่า Orange Cat in the Garden นะครับ ซึ่งจะได้ภาพออกมาใหม่ สี่ ภาพนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าภาพมีโอกาสที่จะไม่เหมือนเดิม ซึ่งจากผลลัพธ์ที่เราเห็นเนี่ยก็คือไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ คือ Midjourney จะทำการคิดใหม่สร้างใหม่ให้ทั้งหมด อย่างอันนี้มีคุณผู้หญิงโผล่มาด้วยนะ ซึ่งตอนแรกไม่มีเลยนะครับ ต่อไปอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ คือคำว่า Edit พอกดเสร็จแล้วนะครับ Midjourney จะเข้าสู่หน้าจอ Editor ให้เรา เราสามารถ Edit แก้รูปภาพต่างๆนี้ได้ อย่างตัวอย่างในสมมติผมไม่ต้องการตัวดอกไม้นะครับ สีเหลืองผมก็จะลบออก หรืออีกเมนูหนึ่งจะเขียนว่า restore นะครับ ก็คือเราสามารถ restore ส่วนต่างๆที่เราลบอาจจะลบพลาดไปก็ restore กลับมาก็ได้ หรือเราจะปรับแก้สัดส่วนภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครต้องการปรับเปลี่ยนก็สามารถเลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน สมมติผมแก้แค่ต้องการลบดอกไม้ออกนะครับ จากนั้นก็กด submit ได้เลยครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า Midjourney จะลบดอกไม้ให้เราหรือเปล่านะครับ เจนเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังคงมีดอกไม้อยู่นะครับ ก็อาจจะมีความดื้ออยู่บ้าง แต่สังเกตว่าดอกไม้ก็จะเบาบางลงนะครับ ไม่ได้หนาแน่นตับเหมือนรูปตั้งต้นของเรานะครับ ก็ยังเห็นตัวน้องแมวอยู่นะ อันนี้มีเห็นขาหลังด้วย เมนูสุดท้ายนะครับคือ use จะมี สาม ฟังก์ชันย่อยๆ คือ image style แล้วก็ prompt ถ้าผมกด image เนี่ย ตัว prompt อะครับ ก็จะมีการเอารูปภาพนี้ไปเป็น reference เลยนะครับ หรือถ้าผมกด style ก็จะมีคำว่า style มาเป็น reference ด้วย คราวนี้เราสามารถพิมพ์ prompt แก้เข้าไปเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ และถ้าเรากดพิมพ์ prompt prompt ที่เราเคยใช้ก็จะถูกเด้งขึ้นไปแบบนี้ครับ โดยเราไม่ต้องพิมพ์ใหม่ แต่เราสามารถพิมพ์แก้เพิ่มเติมได้นะครับ เช่นผมอาจจะพิมพ์ว่าเป็น evening เป็นตอนเย็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กด submit ได้เลยครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพน้องแมวในตอนกลางคืน ส่วนอีกภาพหนึ่งนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่มีแมวในภาพเลยด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวลองอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าผมเลือกตัวสไตล์เข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพโทนนี้นะ แต่เปลี่ยนเป็นคำว่า dog แล้วผมกด submit นะครับ อ่า เจ้า Midjourney ก็จะสร้างภาพเป็นรูปน้องหมานะครับ สายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเลยนะ แต่ก็จะเป็นโทนของสวนในสไตล์ใกล้เคียงกันนะครับ กับภาพน้องแมวเมื่อสักครู่นี้ สำหรับวันนี้ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ครับ เชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างภาพที่ต้องการได้แล้วในเบื้องต้นนะครับ และในคลิปหน้าผมจะมาเล่าถึงวิธีการเขียน Prompt อย่างละเอียดนะครับ ว่า Prompt ที่ดีต้องมีโครงสร้างยังไงกันบ้าง สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ